ไม่น่ารอดครับผมว่าน่าจะได้แหละอ้าวตรงนี้สร้างเสร็จเหรอโอเคครับสร้างเสร็จเป็นหนึ่งอัน แล้วก็จะให้เตียวเซียนนะมาสร้าง market ครับช่วงนี้สร้างแต่ market ครับเพราะผมอยากได้แค่เงินเท่านั้นแหละไม่อยากได้เท่าไหร่ โอเคจบ turn ดูซิว่าเล่าปี่จะทำอะไรได้ครับ ว่าไง น่าวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งอ้าวจะตีลิโป้เหรอ อ๋อโปรธนูใส่ทัพของ2ทัพ จัดมันนะครับลิโป้นะอย่าให้รอดครับ
什么事？
ลิโป้เทคนิค bleed แทงทะลุทัพ การแทงทะลุทัพเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำให้เราเจอกับขุนพลศัตรูครับก็คือการเอาทหารม้าเราเรียงเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมครับแล้วก็ทะลุเข้าไปกลางทัพซึ่งมีโอกาสที่เราจะเจอ ขุนพลหัวหน้าของศัตรูแล้วก็ดวลกับมันได้ครับแม้ว่ามันจะไม่ยอมดวลก็ตาม ซึ่งการดวลเนี่ยที่ผมเห็นผมกดไปได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะติดบ่อยๆครับบางคนมันก็ถ้าค่าวอค่าสงครามอย่างลิโป้เต็มร้อยเนี่ยถ้าค่าวอต่างกันมากๆมันจะไม่กล้าดวลกับเราครับแต่ที่เราดวลกับเตียวหุยทีเดียวได้ก็คือเพราะว่าค่าวอมันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเรากดดวลเนี่ยอย่างถ้าว่าผมกดดวลกับเล่าปี่เนี่ย มันปกติมันจะมีโอกาสบอกนะว่าจะติดไม่ติด แต่รู้สึกอันนี้จะไม่มีบอก ไม่ได้นะครับยังไงก็ดวลไม่ได้นะ โอเค bleed เลยครับ critical เบียช รู้สึกลิโป้นี่ตีติด critical ตลอดเลยครับโอ้โห หูแล้วไป 2,000 นะครับสมแล้วที่เป็นลิโป้นะโอเคต่อไปก็เตียวเลี้ยวครับ
换我上阵了。
จัดไปครับ bleed ต่อ bleed ไปเรื่อยครับอาจจะได้เจอเล่าปี่ก็ได้ใครจะรู้ critical เบียช โอเคครับ ต่อไปก็โกซุน
悉听遵命。
โกซุนโจมตีเล่าปี่ จะเหลือเท่าไหร่ แทงเข้าไปครับลุมครับตอนนี้3ทับลุม อ๋อลิโป้ช่วยด้วย โอ้เหลือ200ครับโอเคเฮาเฉียงปิดงานครับ พลัดเรียบร้อยครับเล่าปี่ไม่น่ารอดมิงเปี้ยงนาไม่ครับเรียบร้อยครับ
别人回避。
คราวนี้ก็ในเมืองเหลือแค่3คนเราจับเตียวหุยกับกวนอูได้ เยี่ยมครับ โอเคก็ไม่มีปัญหาจบ turn เราน่าจะยึดเสียวพ่ายแล้วก็ ทำลายเล่าปี่ได้ครับเท่ากับว่าจะได้2เมืองแล้วก็ได้ขุนพลอย่างเล่าปี่กวนอูเตียวหุยมาอยู่ในมือเราครับ แต่เรายังชวนไม่ได้เราต้องไปชวนทีหลังครับ
别退缩，
อ้าวใครออกมาอยู่นะเล่าปี่แล้ววะไม่เข็ดเลยวะ นี่ มาลิโป้จัดมันออกมาก็จัดการนะครับนะอย่าให้รอด
什么事？太急了。
ร่วม มันส่งทหารออกมาเรื่อยๆทหารมันเนี่ยครับเสียวพ่ายตอนนี้ทหารเหลือแค่ 3,000 มันส่งออกมาไม่ได้ตลอดแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องหมดแล้ว
您叫我吗？
ผมให้เฮาเฉียงจัดการเล่าปี่แล้วนะตกมันเป๊ะ ตายดิ โอเคครับทีนี้เตียวเลี้ยวก็เข้าโจมตีเมืองได้แล้ว
换我上阵了，冲破它！
ปั๊ม
可恶！
โจมตีจะทำให้กำแพงเมืองแตกแล้วก็คนในเมืองก็จะแตกไปด้วยครับ
悉听遵命。
โจมตีจนกว่าถ้าคนในเมืองแตกหรือว่ากำแพงเมืองแตกครับ เกรดสีฟ้าก็คือพลังป้องกันของกำแพงเมืองและก็จำนวนนี้ก็คือคนในเมืองถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งหมดแล้วก็เราจะสามารถยึดเมืองนั้นได้ครับ โอเค
冲破它！
ป้าบก็ให้ ลดไปอีก500ครับ
可恶！
ตอนนี้มันคงไม่กล้าส่งทหารออกมาแล้วเพราะมันเหลือแค่ 2,000 ถ้าส่งออกมาคือมันเมืองมันก็หมดมันก็แตก <laughs> โอเค เราน่าจะยึดเสียวพ่ายได้แล้ว อะอะไรใจเราเอาใส่แล้วครับ โอเคครับตอนนี้ผมว่าอย่างที่บอกครับสร้างแต่ market อย่างเดียวช่วงนี้ reward ได้มั้งไหมเนี่ยช่วงนี้ไม่ได้ reward เลยครับ เนี่ยครับแต่ว่าเวลาเราส่งแล้วเกิดเรา ให้เงินทหารไปครบแล้วมันก็ไม่ต้องส่งครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องส่งเงินให้ตลอดครับเราแค่ส่งมันให้พอที่มันจะภักดีแล้วก็พอ ก็ดีจะได้ไม่เปลือง <laughs> โอเคครับเล่าปี่จะทำอะไรต่อไปครับก็นายทำอะไรไม่ได้แล้วนะ พอผมได้เล่าปี่แล้วก็จะค่อยๆมาอธิบายเรื่องการบริหารงานแล้วกันครับ <laughs> อันนี้คือเราต้องรีบมาตีเล่าปี่ก่อนครับถ้าคิดจะเอาตัวรอด เฮาเฉงไป
您叫我吗？
มึงก็พอแล้วไม่ต้องถึงมือ ลิโป้โกซุนหรือเตียวเลี้ยวหรอก
别人回避。
เอาไม่ตายอีก แต่ให้ลิโป้ตีเมืองไปครับ
什么事？砸碎他！
ป้าบ800โอเคครับ ผมจะให้โกซุนตีเล่าปี่ให้แตกจากนั้นก็ให้เตียวเลี้ยวตีเมืองแตกครับเพราะว่าเมืองเหลือแค่100นั่นเองก็แตกครับโอเค
悉听遵命。开始攻击！
แปะ จับได้ครับแต่ว่า กรณีที่เป็นเจ้าเมืองถ้าเราจับได้เราจะไม่มีตัวเลือกในการจับมันมาใส่คุกหรืออะไรครับจะมีแค่ตัวเลือกแค่ว่าปล่อยมันไปหรือว่าตัดหัวมันครับ ถ้าเราอยากจะชวนเตียวหุยกับกวนอูครับ เราต้องไม่ตัดหัวเล่าปี่ในทันทีเพราะว่าถ้าเราตัดหัวแล้วก็มันจะมีการสั่งสมความแค้นนะครับ ถ้าเกิดเราตัดหัวเล่าปี่กวนอูกับเตียวหุยจะแค้นและจะไม่มีทางที่จะมาเข้าร่วมกับเราเด็ดขาดแต่ถ้าเราเก็บเล่าปี่ไว้มันก็จะยังมีโอกาสที่เราจะได้ผู้นั้นมาถึงมันจะเกลียดเราแต่ว่าก็ยังมีโอกาสได้ครับโอเคปล่อยมัน โอเคจากนั้นก็ค่อยโจมตียึดเมืองมันแล้วค่อยจับมันแบบเป็นๆครับนี่
换我上阵了，攻下来！
ปาบ แต่ครับ เสียวพ่ายยึดได้แล้วโอเคครับ เดียวเลี้ยวกับลิโป้ได้ยึดเสียวพ่ายกองทัพของเล่าปี่ โอเคครับแต่ถ้าเกิดเราจัดการเมืองของมันได้แล้วก็เราสามารถชวนเจ้าเมืองได้ครับโอเค ชวน ในเมืองมีใครบ้างเนี่ยนี่ครับเวลายึดเมืองได้จะสามารถชวนได้ทุกคนที่อยู่ในเมืองครับ ต้องเป็นเมืองสุดท้ายของก๊กนั้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่เมืองสุดท้ายบางทีขุนพลก็จะหนีไปที่เมืองอื่นแทน แต่นี่คือเล่าปี่มีเมืองเดียวแล้วเราก็จัดการได้ไงเราชวนได้ทุกคนเลย เล่าปี่ไม่มา กันยงไม่มี เตียนกุนไม่เอา ไม่มีใครอยากจะอยู่กับกูเลยสักคนใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะ ก็จับมันไว้ก่อนนะครับ ค่อยว่ากันอีกที โอเคครับ ในเดือนที่8ปี194เล่าปี่แตก <laughs> เล่าปี่อยู่ในกรงขังแล้วครับ ถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาแสดงการบริหารเมืองกันที ดูว่ามันจะมีอะไรบ้างครับ โอเคนะ ไหนใครบ้าง โอเคครับ เนี่ยเวลาเราจะชวนใครครับ นี่ครับ ก็จะมีเนี่ยครับ กดเลือกที่ตรงนี้ครับ เวลาจะชวนขุนพล นี่ครับ เราก็จะมีขุนพล หวนจ่าย นี่คือ status ครับ ฟรีก็คือยังไม่มีใครเอาครับ prisoner ก็คืออันที่เราขังไว้ vassal คือคนที่มีเจ้าของแล้วครับ พวกคนที่มีเจ้าของแล้วไม่ต้องไปชวนแล้ว ยังไงก็แทบจะไม่มีโอกาสได้ครับ ถ้าความภักดี loyalty นะครับ loyalty คือความภักดีครับ ยิ่งน้อยเรายิ่งมีโอกาสชวนได้ครับ แต่ว่าถ้าไม่ต่ำกว่า 70 จริงๆเนี่ยแทบจะชวนไม่ได้ครับไอ้พวกขุนพลของคนอื่น ดังนั้นที่เราชวนได้ก็จะมีพวก เนี่ยครับนักโทษแล้วก็พวกที่ว่าง ผมจะชวนใครอะเตียวหุยมีโอกาสได้ป่าวะ ไม่ได้ใช่ไหม ภาคนี้ก็เหมือนภาค6ครับ คือจะมีกุนซือคอยแนะนำว่ามีโอกาสได้ไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องเสี่ยงกดไปโดยที่ไม่ได้เล่าปี่อะ น่า เตียวเซียนสามารถชวนเล่าปี่ได้อะ ไม่เบานะแต่ขอดูกวนอูก่อนกวนอูก็อาจอยากได้เหมือนกัน กวนอูไม่มีใครชวนได้เลยนะ แต่เล่าปี่นี่เตียวเซียนได้อะโอเค confirm ถ้ากุนซือบอกว่าขุนพลคนนี้ทำได้ก็มีโอกาสสูงมากครับที่คนคนนั้นจะชวนมาได้จริงๆ น้อยครั้งที่กุนซือบอกว่าทำได้แต่ทำไม่ได้ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความฉลาดของกุนซือครับ ยิ่งอินกุนซือเยอะ ก็จะยิ่งมีโอกาสที่กุนซือจะบอกคำไหนแล้วเป็นอย่างนั้นครับ ถ้ากุนซือของเราฉลาดน้อยมันก็จะบอกแล้วก็ทำไม่ได้ครับ เป็นอะไรกุนซือที่มันแย่มาก โอเค การบริหารเมืองก็อันแรกก็คือการสร้างอย่างที่บอกครับ อันที่สองคือการเพิ่มทหารครับ อันที่สามก็คือการเพิ่มทหาร อันนี้คือเพิ่มจำนวนทหาร อันที่สามก็คือการฝึกทหารครับ ทหารหอก ทหารธนู ทหารม้า เราต้องมาฝึกกันที่อันที่สาม อันที่สี่ก็คือการคล้ายๆกับ safety ของภาค6ครับ ก็คือการควบคุมให้คน มีความปลอดภัย ยิ่งเราเรียกคนมาทหารมากเท่าไหร่ คนก็ยิ่งโกรธแค้นครับ เราต้องใช้การ infection เพื่อทำให้คนกลับมาดีขึ้นอะไรอย่างนี้ เนี่ยครับ ก็เป็นค่าออเดอร์ทางขวาครับ เห็นบ่าทางขวา 75 เต็ม100 ถ้าเกิดค่าออเดอร์ต่ำกว่า 50 มีโอกาสที่คนจะก่อการจลาจล ดังนั้นตอนนี้ 75 อยู่ก็ ใช้ไปเลยแล้วกันครับ <laughs> ตอนนี้ออเดอร์เป็น 81 ครับ เราต้องพยายามให้ออเดอร์สูงไว้ครับ เพื่อกันไม่ให้คนมีโอกาสที่จะมาก่อการปฏิวัติ โอเคเดี๋ยวผมขอ รอให้พวกคนขุนพลกลับมาที่เมืองก่อนแล้วค่อยเริ่มการบริหารขุนพลครับเพราะตอนนี้เรามี2เมืองแล้วต้องมีการจัดการนะครับว่าใครจะเป็นขุนพล เจ้าเมืองเมืองเสียวพ่ายที่เราเพิ่งยึดมา แต่ตอนนี้เพิ่งจะหมด turn ไปก็ นี่มีใครได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมโอเค turn หน้าค่อยเริ่มครับ เดี๋ยวพวกนี้ก็กลับเมืองนะ เฮาเฉงอ่ะเดี๋ยวให้เฮาเฉงมันอยู่เมือง เจียวเซียนได้เล่าปี่ครับแล้วก็ผมก็จะให้เล่าปี่เนี่ยไปชวนกวนอูเตียวหุยต่อครับนี่คือแผนผมแน่ ตอนนี้ ลิโป้ทัพลิโป้มีเล่าปี่แล้วเราได้สุดยอดขุนพลมาแล้ว1คนเล่าปี่นั่นเองโอเคครับ
您叫我吗？
เฮาเฉงไปอยู่ในเสียวพ่าย
在下遵命。换我上阵了，
โกซุน กลับปูหยาง
交给在下。
ลิโป้กลับปูหยางโอเค
什么事？知道了。
เสี่ยวพ่ายนี่ก็เสี่ยวพ่ายนี่มีกี่คนเนี่ยมีใครบ้างมี2คนเหรอใครบ้างวะ เตียวเลี้ยวอ๋อใช่เตียวเลี้ยว เตียวเลี้ยวผมอยากให้ไปอยู่เมืองนู้นมากกว่าจะได้ช่วยกันเผื่อมีอะไรนะเดี๋ยวผมจะเนี่ยครับเวลาที่เราอยากให้ขุนพลไปที่ก็กด move ครับ กด move ส่งเตียวเลี้ยวไปที่ปูหยางสามารถกดที่ map ได้ครับนี่ครับก็จะเป็น map นี่คือเสี่ยวพ่ายที่เราอยู่ตอนนี้ปูหยางส่งเตียวเลี้ยวกลับไปที่ปูหยางโอเค แล้วก็ กดตรงนี้ก็เป็นการแต่งตั้งเจ้าเมืองครับ city เสียวพ่ายให้ไม่ใช่เตียวเลี้ยว อ๋อผมไม่อยากให้เตียวเลี้ยวนำต้องรอผ่านไป turn หนึ่งก่อนครับถึงจะแต่งตั้งฮวาเฉงได้ก็โอเคผมรอก่อนครับ โอเคงั้นก็ขอเชิญคนอื่น กวนอู ไม่มีใครเลย เตียวหุย ไม่ได้งั้นก็คนอื่นๆนะครับเล่าปี่กับกันหยง ไม่มีใครเหรอโอ้โห เฉินกุน ไม่ได้เลยเหรอโอเคครับงั้นก็เดี๋ยวอย่าพึ่งแล้วกัน ตอนนี้ผมขอสร้างเมืองเพิ่มก่อน market เดี๋ยวผมจะสร้าง market ล้อมตรงนี้แล้ว <laughs> โอเค อย่างที่บอกครับการสร้างเมืองไม่ต้องไปดูอะไรมันมากครับแค่กดสร้างไว้เดี๋ยวมันก็สร้างเองเรามาเจาะจงเฉพาะการบริหารเมืองแล้วก็การโจมตีเมืองก็พอครับ โอเค จบ turn เดี๋ยวเลี้ยว รู้สึกว่าเนี่ยครับทางซ้ายล่างจะมีบอกรายงานสถานการณ์ครับรู้สึกว่าโตเกียมจะเริ่มเล็งเราครับ โตเกียมก็คือคนที่คุมเมืองชีจิ๋วครับเพราะเราไปตีเสี่ยวพ่ายทำให้โตเกียวเริ่มเล็งครับจะมาตีเสี่ยวพ่ายเปล่าวะเดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวผมจัดการมันครับ โอเค District อีตาบิด เสียวพ่ายเฮาเชคเป็นคนคุมดีมาก auto อยากทำอะไรก็ทำครับ นี่คือการตั้งครับว่า จะเน้นการโจมตีทัพ หรือว่าเน้นการโจมตีเมือง หรือว่า auto ทำอะไรก็ได้ครับ ก็ auto ไปครับ ถ้ากด auto มันจะไม่ค่อยออกไปโจมตีเท่าไหร่ครับ มันจะเน้นการบริหารเมืองอย่างเดียว บริหารไป โอเคครับ ตอนนี้ก็ทิ้งเมืองนี้ให้เฮาเฉงแล้ว ทีนี้มันก็จะบริหารเองเราไม่ต้องมายุ่งกับเมืองนี้แล้วครับ เวลาเกิดเหตุอะไรก็ค่อยมาช่วยมันทีหลัง ซึ่งระบบนี้เป็นระบบที่ผมชอบมากนะคือเรายึดเมืองบางทีในภาค6อะครับ คือเรายึดเมืองมาได้กี่เมืองเราต้องบริหารเมืองนั้น ต่อไปก็เมืองนู้น ต่อไปก็เมืองนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลำบากมากนะ ตอนนี้ก็คือเรามีระบบที่สามารถให้คอมบริหารเมืองตรงที่เมืองตอนที่เรายึดไปได้ครับ เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก โอเคนะ ผมอยากจะได้กวนอู แน่ อย่างเล่าปี่ชวนได้ครับ เจ้าเตียวหุยเตียวหุย เตียวหุยก็แน่ เตียวหุยชวนได้ ไอ้เล่าปี่ชวนได้ทั้งเตียวหุยและกวนอูทุย <laughs> ก็ให้เล่าปี่ไปชวนกวนอูแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยตัวเตียวหุยครับ โอเค ไม่น่าจะพลาดนะเล่าปี่ชวน ไม่มึงไม่มาก็ไกลอยู่ครับว่าเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันหรือเปล่า สาบานด้วยกันมึงมาอยู่กับลิโป้แล้วปี่อยู่ลิโป้แล้วมึงต้องมาด้วยอะไรอย่างนี้นะ อันนี้เตียวเซียนก็สามารถชวนกันหยงไปครับ เราต้องชวนแม่ทัพให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะชวนได้ครับ เพื่อเอามาใช้งานในอันต่างๆยิ่งมีเยอะยิ่งดีครับอย่างโจโฉมี28อันเนี่ย ตอนนี้ผมมีกี่คนแล้วเนี่ย น่าจะเยอะขึ้นแล้วนะ ชวนได้เยอะแล้วไม่ใช่เหรอ ยิ่งเรามีเยอะเรายิ่งสามารถกระจายงานไปครับ อย่างเรามีเมืองเยอะๆเนี่ย แต่มีคนแค่10กว่าคนเนี่ยมันไม่พออยู่แล้วครับ <laughs> ต้องมีเยอะๆ เป็นสัก20กว่าคนไปแบ่งไปเมืองนู้น5คน5คนอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคนะ ก็สร้างรถเหลือตัวเดียวตัวเดียวอ่ะ inspection ไปก่อนแล้วกันครับ ผมยังไม่เพิ่มทหารหรืออะไรแล้วกัน ตอนนี้ขอบริหารเมืองไปเรื่อยๆก่อน โอเค กลับมาครับ พวกนี้ก็ยังกลับมาอยู่ยังกลับมาไม่ถึง <laughs> ผมตั้ง auto ไว้แล้ว เดี๋ยวมันก็ถึงเองแหละ หลิว เล่าปี่ชวนกวนอูได้แล้ว เตียวเส้นคนกันหยง โอเคครับ ทัพเราก็แกร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ก็ให้เล่าปี่ไปชวนเตียวหุยแล้วก็จะมี3พี่น้องอยู่ในทัพลิโป้ครับ โอ้โห นี่มัน dream team ไหมเนี่ย 3พี่น้องลิโป้ ใครจะมาหยุดทัพนี้ได้ครับ นี่ผมบอกแล้วต้องยึดเล่าปี่ก่อน พอยึดเล่าปี่ได้อะไรก็ง่ายขึ้นอย่างมากเลย เตียวหุย อ้าว ไอ้เดี๋ยว เมื่อกี้เล่าปี่ชวนได้เลย อ๋อเล่าปี่ไม่กลับ อ๋อใช่ครับ เวลาเราชวนไปแล้วจะต้องมีเวลาให้พวกนั้นกลับมาก่อนครับ ตอนนี้เล่าปี่ยังไม่กลับจากการชวนกวนอูเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ตอนนี้ในเมืองมีแค่เตียวเลี้ยวคนเดียว อันนี้คือการคำสั่งเมืองก็คืออย่างที่บอกไปครับ แต่นี่คือคำสั่งทหารอันที่2ครับ อันแรกก็คือการฝึกทหาร เพื่อจะเพิ่มค่าวิวของทหารนะครับค่าวิวก็คือการที่ทหารใช้พลังพิเศษนะครับอย่างที่ลิโป้3อันนะครับที่พลังลิโป้ติด critical นะครับก็ต้องมีพลังพิเศษซึ่งการกดอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพลังพิเศษของทหาร อันที่2ก็ส่งทหารออกไปครับอันที่3คือการขนส่งทหารผมจะฝึกทหารไว้แล้วกัน ทำให้ค่าพลังพิเศษมันเต็มเพื่อเอาไว้ใช้ครับ เพราะไม่รู้ว่าเฮ้ยโจโฉ อ๋อแล้วคือเรามาใกล้ตรงนี้ครับพอเรามาอยู่แถวๆนี้โจโฉจะส่งทัพออกมาครับ มันไม่ได้ไปโจมตีหรอกซึ่งถ้ามันมาโจมตีเรานี่ผมว่าก็แย่เหมือนกันเนี่ย มันไม่มาแหมมาออกมาขู่เฉย โอเคโอเคไม่ต้องขู่ไปแล้ว <laughs> นะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยครับ เพราะตอนนี้ที่เขาเฉงเนี่ยมีคนคุมอยู่แค่คนเดียวมันไม่พอเดี๋ยวผมต้องส่งคนไปช่วย อีกสัก2คนแล้วกันเพราะมันคนเดียวมันคุมอะไรไม่ได้หรอกครับ สร้างเมืองยังสร้างไม่ได้เลยเพราะว่าเมืองเมืองหนึ่งต้องใช้คน3คนในการสร้าง โอเค โอเคครับเมืองเราก็สร้างเสร็จเรื่อยๆ โจโฉแม่งมาบานเลยใจเย็นเฮ้ย มากูเอาเว้ยบอกไว้ก่อนนี่ทำโหดทำโหดครับ เตียวหุยเราเอาเราปีไม่ได้เหรอเอาเราปีชวนเตียวหุยไม่ได้ครับเอาชิบหายแล้วไง <laughs> โอเคครับไปชวนเชนกุนมาก่อนไหม ใครแก เราเตียวหุยไม่มีใครชวนได้จริงๆเหรอเนี่ยไม่มีใครอาสาครับ คือเราจะฝืนส่งไปก็ได้ครับแต่ว่ามันมีโอกาสสูงมากที่จะไม่ได้ ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะ <laughs> หรือเราสามารถกด search ได้ครับกด search เพื่อที่ว่าถ้าเกิดเรามีแม่ทัพอยู่ในหลบอยู่ในเมืองเรากด search ก็สามารถเจอมาได้ลองกด search ดูไหมครับ เจียวเหมียว อ๋อเจอแม่ทัพชื่อวังสงครับ โอ้โห <laughs> ภาพมึงยาจกมากครับไปหลบอยู่ซอกหลืบไหนมาไอ้นั่นก็ไปเก็บมาจากซอกหลืบไหนครับ เป็นขุนพลของโจโฉ ที่ออกไป โจมตีเล่าใต้เล่าปี่จับ ได้กวนอูอ๋อกวนอูทัพเล่าปี่จับได้ หลังจากที่ปล่อยเขาไปเขาก็ถูกตัดหัวด้วยโจโฉ แต่ว่าถูกช่วยด้วยขงหยง ไม่มึงอนาถจังวะ <laughs> ไม่มีผลงานอะไรครับมีแต่แน่ร้ายแต่ชวนมันครับ เอาไม่ได้ด้วย โอ้ย แต่เราค้นไหนแล้วก็ค้นเจอแล้วมีอีกไหมไม่มีแล้วใช่ไหมเจอแค่คนเดียวครับ ไหนเราค้นเจอแล้วก็ต้องชวนมันนะลองดู วังสงมีใครอาสาไหมไม่มีเลยเหรอ ไม่อยากกูขนาดนั้นเลยเหรอ หวนใจโหกวนอูไม่ต้องไปแล้ว <laughs> โอเคครับนี่อะไรกวนอูก็มาถึงเมืองแล้ว สร้างดิ สร้าง ตอนนี้สร้างอย่างเดียวสร้างให้เต็มพื้นที่ก่อนแล้วผมค่อยเริ่ม step ต่อไป เนี่ยครับเมื่อเราสร้างไปสักพักแล้วก็จะกดตรงมิ้นครับ อันนี้ก็คือจะทำให้ พวกตลาดโดยรอบเพิ่มไปอีก 1.5 เท่าครับ เวลาเราสร้างตรงกลางเนี่ยครับเนี่ยคือการสร้างเวลาการสร้างต้องคำนวณนะครับเนี่ยครับผมสร้างเป็นวงกลมเนี่ยเพื่อที่จะสร้างมิ้นเพื่อจะบวกรอบๆเพิ่มอีก 1.5 ครับ เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่ง สร้างได้ไหมขุนพลเริ่มเยอะเริ่มสร้างได้เยอะขึ้นเห็นไหมครับ ผมสร้าง barrack แล้วกันเอาไว้ใช้เพิ่มทหารครับเผื่อมันมาแบบไม่รู้ตัว เยี่ยม โอเค ลืมส่งทหารไปเสียวพ่ายเลยชิบหายแล้ว โอเคครับผ่านอีกเดือนหนึ่ง อ้วนเสี่ยวเริ่มจะทำท่าทางไม่ไว้วางใจแล้ว อ้วนเสี่ยวจะมาเหรอเนี่ยอ้วนเสี่ยวคือสีเหลืองที่อยู่ข้างบนครับ ลิโป้ทูตของ Emperor จักรพรรดิฮ่องเต้เซียนเข้าบังคม ลิโป้ฉันจะให้ยศแกเป็น LT Governor ผมยินดีรับไว้ครับ โอเคครับ ลิโป้ได้ถูกเพิ่มยศเป็น LT Governor โดย Emperor เซียนหรือว่าจักรพรรดิ นี่หองจูเฮียนหองจูเฮียนหองจูเปียนหองจูเหียบ <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร <laughs> โอเคครับเนี่ยเวลาเรายึดเมืองได้เราก็จะได้การมันจะมีโอกาสได้การยอมรับจากฮ่องเต้ด้วยการให้ยศครับซึ่งการให้ยศก็จะคล้ายๆกับไอ้ภาค6อะไรครับคือเรายิ่งได้ยศเท่าไหร่เรายิ่งสั่งให้ทหารคุมทหารได้มากขึ้นครับ สั่งให้ขุนพลคุมทหารได้มากขึ้นอย่างเช่นเตียวเลี้ยวเมื่อกี้คุมได้แค่ 6,000 นะครับแต่เดี๋ยวมันอาจจะคุมได้ 7,000 แล้วแต่การที่เรามียศให้อะไรอย่างนี้เนาะ เล่าปี่ชวนเฉินกุนได้โอเค ถ้าคุณซื้อบอกแล้วมันก็แทบจะได้แบบชัวร์ๆครับเราไม่ต้องกังวลเลยว่าส่งไปจะไม่ได้ เพราะกุนซือเราก็ไม่ได้โง่ครับ <laughs> แต่ว่าเป็นฉลาดอันดับหนึ่งๆดังนั้นบอกคำไหนบอกว่าได้คือได้ครับ แต่เตียวหุยไม่มีใครได้เลยตันกงเฮ้ย หวังสงอ่ะไม่ได้เลยตันกง หวนใจ โอเคเตียวเมียวไปชวนนี้ ผมไม่ค่อยอยากจะชวนหวนใจเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเนี่ยครับเดย์ครับ ต้องใช้เวลา50วันในการเดินทางไปที่ฉางชาเพราะว่าหวนใจอยู่ที่ฉางชาใช้เวลาเดินทาง50วัน ซึ่งก็ประมาณ5 turn นะกว่าจะไปถึงนู่นแล้วก็ตอนกลับมาอีก5 turn รวมเป็น10 turn กว่าที่หวนใจจะถูกชวนมาแล้วกลับมาที่เมืองเราเป็นอะไรที่เปลืองเวลามากครับดังนั้น ถ้าขุนพลเราอ่อนๆไม่ว่างผมไม่ค่อยอยากจะส่งใครไปแต่ว่าเตียวเมียวส่งได้ครับไม่มีปัญหา โอเค เดี๋ยวผมก็จะส่งคนไปที่เสี่ยวผ้าหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันมีแค่คนเดียว ใคร แต่ละคนผมอยากให้อยู่นั่นเลยทั้งตันกงแล้วก็โกซุน แต่คงต้องให้โกซุนไปอยู่เมืองนู้นครับปะ เพราะเรามีกวนอูอยู่แล้วก็คงจะพอรับมือได้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น โหตอนนี้คนที่ว่างมีแค่ลิโป้ตันกง ลิโป้อ่ะพวกโง่ๆไม่จะมันจะสร้างได้น้อยก็ด้วยครับ การจะสร้างเมืองให้ได้เยอะหรือว่าน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละขุนพลด้วยซึ่งลิโป้นี่ สู้เก่งอย่างเดียวนอกนั้นอ่อนหมดนะก็อย่างที่รู้กันนะโอเค ก็จะใช้มัน inspection แล้วกันทำให้เพิ่ม ความ safety ในเมือง inspection สำคัญครับกดบ่อยๆครับเพื่อป้องกันการจลาจล reward โอเคให้ทองกวนอูไปเรื่อยครับมันต้องการก็ให้มันไปเรื่อยๆครับ ผมมียศแล้วนี่ผมให้ยศหน่อย ซึ่งภาคนี้พิเศษที่ผมชอบเลยนะก็คือการกด auto ยศครับคือจะให้ยศกับทหารที่สมควรได้ไปเลยครับโดยที่เราไม่ต้องมาแต่งตั้งเองเหมือนภาค 6 เป็นอะไรที่ผมชอบมากกด auto setting ปั๊บนี่ครับให้ยศกันพร้อมเลย เดี๋ยวเลี้ยวได้คุมทหาร 7,000 แล้วครับ กวนอูอ่ะกวนอูมันยศไหนอ่ะเอาไม่ให้ยศกวนอูเขาหน่อยอ่ะ กวนอูให้ยศมันหน่อยนี่ โจสิง อยู่นี่แล้วกัน กวนอูให้มันนี่กวนอูเดี๋ยวเฮาเฉง ปรับไม่ได้ด้วยแต่ไม่เป็นไรครับ กวนอูคุมทหารเท่าไหร่ 6,000 โอเคคุมไป เรียบร้อยครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีอันนี้คือการคุมเมืองอันนี้ก็คือการเรียกประชุมขุนนางได้ด้วยครับแต่ผมยังไม่เรียกประชุมแล้วกันยังไม่จำเป็น เมดิเตก็คือสามารถแต่งงานได้ด้วยครับเราสามารถจับขุนพลเราแต่งงานกับ ขุนพลที่เป็นผู้หญิงได้แต่ตอนนี้เรามีเตียวเซี่ยวไอ้เตียวเซียนจะเป็นเมียลิโป้นี่หว่าจับแต่งงานคนอื่นไม่ได้ <laughs> บาแล้วนะ โอเค อันนี้ก็คือปล่อยตัวนักโทษครับแต่จะปล่อยทำไม <laughs> ต้องเก็บไว้ชวนดิอะไรอย่างนี้นะ โอเคผมก็ทำเสร็จหมดแล้วแหละก็ end turn นะ
แม่หมดเวลาสะก่อนขออภัยด้วยครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ subscribe ไว้ดูอีกรอบ รักษาสุขภาพวัดไม่ดีนะครับ เช่นเก่าทักถึงหาที่ชูเก้ขมจากฟีถูกได้กับทุกจัดชี้